ค่าฝุ่น PM 2.5 ในวันที่สูงแต่ระดับสีแดงมีค่ามากกว่า 100 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร นอกจากสภาพอากาศที่กดนะคะ ส่วนหนึ่งก็มาจากการเผาชีวมวลในพื้นที่ต่างจังหวัด แล้วลมก็พัดพาเข้ามายังพื้นที่ของกรุงเทพค่ะ สะท้อนว่าปัจจัยการเผาเป็นหนึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดมลภาวะเป็นพิษ ประกอบกับสัปดาห์หน้านะคะ เทศกาลตรุษจีนที่มาพร้อมกับพฤติกรรมการเผากระดาษเงินกระดาษทองหนึ่งมาตรการที่จะไม่เป็นการซ้ำเติมสถานการณ์ ก็คือความร่วมมือลดพิธีกรรมเผากระดาษเงินกระดาษทองลงให้เหลือน้อยที่สุด นอกเหนือก่อนหน้านี้นะคะ ที่มีการรณรงค์ลดควันธูปและการเผากระดาษในศาลเจ้า จนเป็นเรื่องปกติแล้ว รอบรั้วมหานครเปิดทางเลือกลดควันลดเผาแต่ยังคงพิธีกรรมได้ อาทิใช้ธูปไร้ควันหรือธูปสั้นที่ได้มาตรฐานมอก.เพื่อบูชาเทพเจ้าบรรพบุรุษและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งในศาลเจ้าและบ้านเรือนที่อยู่อาศัย หรืออาจใช้ธูปหรือเทียนแบบ LED ที่ใช้ได้ยาวนานไม่ก่อมลพิษ หลีกเลี่ยงการเผากระดาษไหว้ หรือหากจำเป็นต้องเผาก็ให้ใช้ที่มีฝาปิดแน่นหนา การแก้ปัญหาฝุ่นที่ผ่านมานะคะ ต้องยอมรับว่ากรุงเทพมหานครใช้หลายมาตรการ ทั้งขอความร่วมมือ work from home มาตรการประกาศเขตมลพิษต่ำ ห้ามรถบรรทุก 6 ล้อที่ไม่ได้ลงทะเบียนสีเขียวเข้าพื้นที่ชั้นใน การชักชวนเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่อง และการลดการเผาในพื้นที่การเกษตร แต่มาตรการเหล่านี้นะคะ ก็ยังดูไม่ใช่ยาแรงมากพอที่จะทำให้สถานการณ์ฝุ่นลดลง หรือหายไปในทันทีค่ะ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าปัจจัยของการเกิดฝุ่นที่หลากหลายนะคะ และปฏิเสธไม่ได้ว่าต้องร่วมมือกันทำที่สำคัญนะคะ พฤติกรรมของทุกคนมีส่วนลด หรืออย่างน้อยก็ไม่ซ้ำเติมสถานการณ์ให้เลวร้ายลงกว่าเดิมจากเรื่องใกล้ตัวค่ะ